Hello everyone and welcome to k u b i l English class คะ่ะสวัสดีคะ่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ k u b i l English class นะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่ได้มาเจอกันเนาะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะก่อนอื่นขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะครูชื่อครูอารีลัล์ทวยหลอนนะคะ หรือเียกสั้นๆว่าคูบิวค่ะ,ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันดีนะหลายคนสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง g r e e t n n s s นะคะการทักทายซึ่งในคลิปที่แล้วคูบิวสอนไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าจะเป็นการสอนประโยคการทักทายสั้นๆนะคะแต่วันนี้ในคลิปนี้ก็จะมี ประโยคเพิ่มมานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่ามีประโยคอะไรบ้างาเดี๋ยวเรามาดู conversations นะคะบทสนทนา นะคะคนักเรียนสังเกตเห็นไหมวันนี้บทสนทนาของเรามีเพิ่มขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะฟังครูบิวออกเสียงประโยคนะคะก่อนหนึ่งรอบนะคะซึ่งทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับประโยคนี้อยู่แล้วนะคะโอเคเลสโกดีมอร์นนิ่งมายเนมส์แซมวอสจูอาร์เนมดี o อร์นนิ่งมายเนมส์แดน How are you? I'm fine, thank you. Ah, อีกครั้งนะคะครั้งนี้นักเรียนลองออกเสียงตามครูบิวนะคะ Good morning. My name's Sam. What's your name? Good morning. My name's Jen. How are you? เป็นไงบ้างเป็นไงกันบ้างคะยากไหมเอ่ยไม่ยากใช่ไหมคะเดี๋ยวเราดูอันต่อไปกันเลยเนาะค่ะเดี๋ยวครูบิวจะสอนพูดนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะช้าๆเนาะนักเรียนจะได้ตามทันและพูดได้นะคะไปดูกันเลย ออกเสียงตามครูวิวเลยนะคะ Good morning my name's Sam what's your name Good morning my name's j e n นักเรียนลองดูนะคะประโยคแรกเขาบอกว่า Good morning my name's Sam <S เป็นยังไงคะคำพูดว่าอะไรเอ่ย Good morning เป็นการทักทายตอนเชา้าใช่ไหมคะ,ะแล้วเขาพูดต่อว่า My name's Sam My จำได้ไหมคะ,ะ name's คืออะไรเอ่ย My แปลว่าของฉันใช่ไหมคะ name's ก็แปลว่าอะไรคะชื่อใช่ไหมคะ,ะสรุปแล้วชื่อของฉันคือ แซมนั่นเองนะคะคนอีกครั้งนะคะ Good morning my name's Sam สวัสดีตอนเช้าฉันชื่อแซมนะคะแล้วทีนี้แซมพูดจบยังคะอ,อย่างนะคะมีถามต่อ What's your name What's your name คุนไหมคะเป็นการถาม ชื่อนั่นเองเนมแล้วชื่อของคุณล่ะชื่อของคุณนะคะคือชื่ออะไรเด็กผู้หญิงคนนี้ตอบว่า good morning my name's j a n นะคะ,ะ,คะก็เด็กผู้หญิงก็ทักทายกลับนะคะสวัสดีตอนเช้าอ่าชื่อของฉันคือเจนนะคะไปดูกันต่อเลย ผูช้ชายถามต่อ How are you How are you How are you แปลว่าอะไรคะนักเรียนอ่าแปลว่าคุณเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอ่าเรามาดูกันซิว่าเจนตอบว่าอะไรเจนตอบว่า I'm fine Thank you I'm fine Thank you นักเรียนคุณประโยคคคำว่าแอมฟายไหมคะแอมฟแปลว่าฉันสบายดีขอบคุณนะคะเป็นไงกันบ้างคะประโยคไม่ยากเลยใช่ไหมเราไปดูกันต่อเลยน,นักเรียนสังเกตคำกี่นี้ไหมที่ครูบิวเน้นมอกี้นี้คำว่าแอมฟฉันสบายดีและแล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่า นอกจากคำว่า I'm fine แล้วเราสามารถพูดประโยคไหนได้อีกดูกันเลยค่ะคำแรก I'm good นะคะออกเสียงตามครูได้เลยค่ะ I'm good แปลว,ว่าสบายดี I'm very well I'm very well สบายดีมากเลยฉันสบายดีมากๆนะคะ Not bad Not bad ก็เรื่อยๆนะ I'm okay I'm okay อ uh, ฉันโอเคสบายดีนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะประโยคที่เราสามารถใช้แทนคำว่า I'm fine ได้นั่นเองอะเดี๋ยวเราลองมาดูคำทักทายนะคะนอกจากคำว่า Good morning เมื่อกี้นี้ที่ครูบิวสอนแล้วยังมีคำว่าอะไรอีก นะดูคำแรกเลยคำว่า hello hello นะแปลว่าสวัสดีคำนี้จะค่อนข้างทางการนิดนึงสามารถใช้ทักทายออผู้ที่โตกว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่ก็ได้นะคะคำที่สองคำว่า hi hi อันนี้เป็นคำกล่าวสั้นๆนะคะใช้ทักทายคุณสนิทที่เป็นกันเองเนาะ Good morning คำนี้คุ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ Good morning สวัสดีตอนเช้าต่อไป Good afternoon Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening Good evening สวัสดีตอนเย็น Good night Good night อันนี้เป็นคำกล่าวลา่อนนอนใช่ไหมคะส่วนใหญ่น่าจะคุณชินคำนี้นะคะฟันดีหรือราตีสวัสด์นั่นเองคะ่ะอ่ะเราเรียนรู้คำศัพท์แล้วก็ประโยคสั้นๆกันไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนลองดูนะคะคำบทสนทนาตรงคำว่า my name ตรงนี้นะคะเราสามารถแทนชื่อของเราได้เลย และตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อของผู้สนทนาซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถนำบท conversations นะคะไปฝึกพูดกับเพื่อนๆหรือผู้ปกครองก็ได้นะคะลองไปฝึกกันดูเนะ mm hmm. าะครูบิวก็มีกิจกรรมนะคะให้ทำซึ่งครูบิวก็ได้ เกินไปนิดนึงแล้วนะคะในเมื่อกี้นี้เนาะก็ให้นักเรียนนะคะลองไปฝึกพูดนะคะถามตอบโดยใช้ประโยคที่ครูสอนไปข้างต้นนะคะซึ่งนักเรียนเนี่ยก็สามารถนําไปฝึกพูดกับเพื่อนๆพผู้ปกครองนะคะหรือใครก็แล้วแต่ที่เราเจออย่างเงี้ยตุ้นพี่อย่างเงี้ยเราสามารถใช้ประโยคง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะในการทักทายเนาะ โอเคสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนักเรียนนะคะทุกคนที่ตั้งใจดูคลิปวิดีโอการสอนของครูบิวนะคะก็ฝากติดตามนะคะผ่านช่องทาง y o u t u b e เนาะครูบิวจะดทำเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนนะคะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะตั้งใจตั้งใจเรียนนะคะสงสัยตรงไหนสามารถถามครูได้เลยนะคะ ครั้งนะคะอย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งให้คุณวิวน้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ่ะบ๊ายบาย